สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ พี่ก็จะมาสรุปเนื้อหาเรื่องเกี่ยวกับ ฟิสิกส์นะครับ ในหัวข้อไฟฟ้าสถิตให้ฟังกันนะครับ ไฟฟ้าสถิต หลักๆเลยก็คือจะเป็นเรื่องของประจุไฟฟ้านะครับ ซึ่งประจุไฟฟ้าก็จะมีทั้งหมด สองตัว คือประจุบวกกับประจุลบนะครับ ซึ่งสองตัวเนี้ย มันก็จะมี แรงดึงดูดต่อกันนะครับ ก็เหมือน เราเล่นแม่เหล็กนะฮะว่ามีประจุบวกกับประจุลบ หรือขั้วเหนือขั้วใต้ของแม่เหล็กนะครับ พอมันมาเจอกันมันก็จะมีแรง เข้าหากัน นะครับ โดย แรงก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะต่างคนต่างดึงดูดเข้าหากันอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น ประจุบวกกับประจุบวก นะครับ มันก็จะเป็นแรงผลักกัน ก็จะเป็นผลักกันออกไปก็คือ ไอ้ตัวนี้จะโดนโดนตัวนี้ผลักออกมานะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะโดนตัวนี้ผลักออกมาด้านนี้ นะครับ อันนี้กรณีประจุเหมือนกัน นะครับ ทีนี้ พอมันมีเรื่องประจุแล้วมันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งคือสนามแม่เหล็ก นะครับ สนามแม่เหล็กคืออะไร สนามแม่เหล็กคือ อ่า เส้น เส้นแม่เหล็กนะครับที่ ส่ง ผ่านจาก ประจุบวกไปประจุลบนะครับ ถ้าโรงเรียนไหนได้ทำการทดลอง นะครับ ที่เอาผงแม่เหล็กมาวาง แล้วก็จะเห็นเลยว่า ผงเหล็กเนี่ยมันก็จะ มันก็จะเกาะเป็นเส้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 นเป็นแนว นะครับ จาก บวกไปลบนะครับ เส้นพวกนี้ก็คือเป็นเส้นสนามแม่เหล็ก นะครับ อ่า ทีนี้พอเรารู้จักคร่าวๆแล้วเราก็ต้องมารู้จัก ค่า K ค่า K ของเรื่องไฟฟ้าสถิตนะครับ ค่า K ของไฟฟ้าสถิต ในหนังสือเรียนเราให้เท่ากับ เก้าคูณ สิบ ยกกำลังเก้านะครับ หน่วยเป็น นิวตัน เมตรกำลังสอง ต่อคูลอมกำลังสองนะครับ จะสังเกตว่าพี่จะให้ความสำคัญกับเรื่องหน่วยมากนะครับ เวลาเขียนต้องเขียนประกอบ ทุกครั้ง ซึ่งตรงนี้มันมีมีประโยชน์มาก เพราะว่า ในหลักสูตรก็ไม่ได้สอน โรงเรียนหลายๆที่ก็ไม่ได้สอนเรื่องนี้นะครับ แต่คือ ใน ความเป็นจริงนะครับ ใน ตามมหาลัยต่างประเทศ หรือเวลานักวิทยาศาสตร์เขาใช้คำนวณกันเขาสำคัญมากคือว่าจะต้องใส่หน่วยทุกครั้ง ซึ่งมันจะมีข้อดีสองอย่างนะครับ อย่างแรกเลยคือมันจะป้องกันเราคำนวณผิด อย่างที่สองคือ เราจะได้ไม่ต้องจำสูตรเยอะ เดี๋ยวพี่จะเขียนให้ดูว่ามัน ไม่ต้องจำสูตรเยอะอย่างไร นะครับ อ่ะ ตอนนี้เราได้ค่า K ของเรื่องอ่าประจุของไฟฟ้าสถิตละนะครับ สมมุติว่าถ้าพี่อยากรู้ แรง แรงนะครับ แรงคือ F แรงระหว่างประจุ สองอัน นะครับ อ่า แรงนี่หน่วยเป็นอะไรครับ แรงนี่หน่วยเป็นนิวตัน นะครับ แรงนี่เป็นอันนี้เป็นค่าอะไรก็ตาม แล้วก็เป็นหน่วยเป็นนิวตัน อ่า แล้วทีนี้กลับไปดูค่า K นะครับ เห็นไหมครับว่าค่า K ก็มีนิวตัน แต่เป็นนิวตันกับเมตรกำลังสอง แล้วก็คูลอมกำลังสอง นะครับ พอเห็นอย่างนี้แล้ว ถ้าเราจำหน่วยมันได้เนี่ยครับ เราไม่ต้องจำสูตรเลย เพราะพี่ก็จะสามารถเขียนสูตรออกมาได้เลยว่า F เท่ากับ K คูณกับ อ่า คูคูลอมอยู่ข้างล่างใช่ไหมฮะ เราจะต้องเอาคูลอมไว้ข้างบน ตัวไหนที่มีหน่วยเป็นคูลอมครับ ค่าประจุใช่ไหมครับ ซึ่งปกติเราจะแทนด้วย Q ใช่ไหมฮะ Q Q Q พี่ใช้ Q ใหญ่ละกัน Q หนึ่ง ทีนี้แรงเนี่ยมันเป็นแรงระหว่างประจุสองตัวทำกันใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าประจุตัวเดียวมันก็อยู่อยู่ของมันเฉยๆ ถ้ามันจะมีแรงได้มันต้องมีประจุสองตัวกระทำต่อกัน ฉะนั้นมันก็เลยจะต้องมี ประจุสองตัวนะครับ แล้วก็ส่วนด้วย m m นี่หน่วยเป็นเมตร เมตรนี่คืออะไรฮะ ระยะทางใช่ไหมครับ ระยะทางในนี้ก็คือระยะห่างนะครับ ระหว่างประจุสองตัวก็คือ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อ่ะ เดี๋ยวพี่ใส่หน่วยก่อนนะครับ นิวตัน เมตรกำลังสอง ส่วนคูลอมกำลังสอง แล้วมันจะคูณกับ หน่วย Q คือ คูลอมใช่ไหมฮะ แล้วก็คูณกับคูลอมอีกทีหนึ่ง แล้วก็ส่วนด้วย R นี่เป็น เมตร คูณด้วยเมตรอีกทีหนึ่งนะครับ จะสังเกตไหมฮะ หน่วยมันจะตัดกันได้ สุดท้ายแล้วจะเหลือหน่วยเป็นนิวตันนะครับ จะเห็นไหมว่ามันเป็นหน่วยของแรง นะ แล้วทีนี้ไอตัวข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวพี่ ปรับหน้าตามานิดนึง เพราะว่า อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง R R คือระยะระหว่างประจุ ดูข้างบนนี้นะฮะ R คือระยะระหว่างประจุ อ่าโทษที R นะครับ อาร์ หนึ่ง คือระยะจากทางนี้ไปทางนี้นะฮะ อาร์ สอง คือระยะจากทางนี้ไปทางนี้ จะเห็นว่าระยะมันเท่ากันใช่ไหมครับ ฉะนั้นจริงๆแล้ว R เนี่ยคือมันคือค่าตัวเดียวกัน ฉะนั้นพี่ก็จะตัดเป็น R คูณ R มันก็จะได้เป็น F เท่ากับ K Q หนึ่ง Q สอง ส่วน R กำลังสอง R เราได้สูตรหาแรงระหว่างประจุแล้วนะครับ โดยทั้งหมดเนี่ย ถ้าเอาหลักการเลยคือจำค่า K ตัวเดียวนะครับ แล้วจำหน่วยมันด้วย แล้วพอถึงเวลาสอบเนี่ย เราก็พอเราดูหน่วยมันแล้วเราจะนึกออกว่าเราจะเอาอะไรมาคูณอะไร อะไรอยู่บนอยู่ล่าง เพราะเดี๋ยวหน่วยมันจะตัดกันให้เหลือตัวที่ต้องการนะครับ ก็คือกรณีที่เราจะเอาแรงเราต้องการหน่วยเป็นนิวตันใช่ไหมฮะ เราก็ต้องหาคูลอมมาคูณกับเมตรมาคูณ เอาคูลอมคูณข้างบน เมตรคูณข้างล่างเพื่อให้มันตัดกันไปให้เหลือหน่วยเป็นนิวตันนะครับ อ่า ทีนี้ตะกี้เป็นสูตรแรกละ ต่อไปเดี๋ยวพี่จะพาไปดูสูตรที่สองนะครับ ง่ายๆเหมือนเดิม อ่า เดี๋ยวเรายกค่า k มาก่อนนะครับ ค่า k เก้าคูณสิบกำลังเก้า นิวตัน เมตรกำลังสอง ส่วนคูลอมกำลังสองนะครับ ทีนี้เรื่องแรงเสร็จแล้ว ก็จะมีเรื่องสนามไฟฟ้านะครับ สนามไฟฟ้า สนามไฟฟ้า ในหนังสือเราใช้เป็น E นะครับ E ซึ่งนิยามของสนามไฟฟ้าก็คือ อ่า แรง แรงนะครับ แรงต่อประจุนะครับ หน่วยมันก็เลยจะเป็นนิวตันต่อคูลอมนะครับ ก็ถ้ามีคูลอมมากๆ คือมีประจุมากๆ แล้วมีแรงน้อยๆ เราก็จะได้สนามไฟฟ้ามากหรือน้อยครับ น้อย ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเรามีแรงเยอะๆ ไอตัวข้างบนเยอะ แล้วประจุน้อยๆ ก็จะมีค่าสนามไฟฟ้าเยอะ ใช่ไหมครับ ค่าสนามไฟฟ้านี่มันเหมือนกับค่าความเข้มข้นของของตัวแรงแรงในสนามนะฮะ คือถ้ามันมีความเข้มข้นเยอะๆ ก็หมายความว่ามันตัวมันจะต้องเล็ก แล้วก็มีแรงเยอะๆ ใช่ไหมครับ อันนี้ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้ข้างหลังนี่คือหน่วยนะครับ ทีนี้ถาม อ้าว แล้วเราจะรู้สูตรสนามไฟฟ้าได้ยังไงนะครับ เราสังเกตหน่วย อ่า ตอนนี้เราค่า K อยู่นี่นะครับ เราจะเอาจากค่า K มา หน่วย ตอนนี้เราขาดแค่ M กับ C ใช่ไหมฮะ อ่า สนามไฟฟ้า ก็จะเกิดจากค่า K แล้ว C หายไปตัวหนึ่งก็ต้องเอากระจุเอาตัวคูลอมไว้ข้างบนใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวพี่เขียนหน่วยก่อน ส่วน C กำลังสอง พอพี่ใส่ Q ไว้ข้างบน Q ก็คือหน่วยคูลอมนะครับ คูลอม จากนั้นข้างล่าง เมตร อันนี้เมตรกำลังสอง ข้างล่างก็เป็น R กำลังสองนะครับ ก็จะเป็น ไอ้ตรงนี้ก็เป็นเมตรคูณเมตร ก็คือ R กำลังสอง หรือ M กำลังสอง แล้วมันก็ตัดกัน สุทธิจะเหลือหน่วยเป็น นิวตันต่อคูลอม หน่วยเดียวกับสนามไฟฟ้า อ่ะ ได้สูตรแล้วนะครับ ทีนี้ถามว่า เอ๊ะ ทำไมมันเหลือ Q ตัวเดียว เพราะว่าเวลาการวัดสนามไฟฟ้าเนี่ย อ่า เขาใช้ตัวสนามไฟฟ้าวัดกับประจุนะครับ ตามนิยามมันคือเขาใช้ประจุวัด ฉะนั้นมันก็จะมี Q ตัวเดียวคือ Q ของประจุที่ใช้วัดสนามไฟฟ้านะครับ ระยะทางนี่คือก็คือระยะทางระหว่างประจุกับสนามไฟฟ้า แล้วก็ค่า K เหมือนเดิมนะครับ อันนี้อีกสูตรหนึ่งได้ละ เห็นไหม เกิดจากค่า K ตัวเดียว อ่ะ ทีนี้ต่อไปพี่จะพาไปดูสูตรศักย์ไฟฟ้านะครับ ศักย์ไฟฟ้า ศักย์ไฟฟ้าในหนังสือก็จะเป็นค่า V นะครับ V หรือโวลต์นะครับ โวลต์นี่เป็นชื่อย่อนะครับ แต่หน่วย หน่วยของมันจริงๆก็คือว่า นิวตันเมตร ต่อคูลอมนะครับ นิวตันเมตรต่อคูลอม อันนี้หน่วยมัน อ่ะ ทีนี้น้องสังเกตไหม ค่า V กับค่า K เห็นไหม อะไรมัน มันเอา M กับ C ออกไปอย่างละตัวใช่ไหม ฉะนั้นก็จะได้สมการศักย์ไฟฟ้ามันก็จะเกิดจากค่า K นะครับ K แล้วก็มี Q ตรงนี้ ก็มี R ตรงนี้ ใช่ไหม มันก็จะเป็นอันนี้ค่า K เป็นนิวตันเมตรกำลังสองส่วน C กำลังสองนะครับ Q ก็คือ คูลอม R คือ เมตร คูลอมตัดกันปึ๊บปึ๊บจะเหลือนิวตันเมตรส่วนคูลอม นะครับ เป็นสูตรของ ศักย์ไฟฟ้า เห็นไหมฮะ แทบแทบจะไม่ต้องจำสูตรเลย นะครับจำแต่หน่วยแล้วเราก็มาประยุกต์เอา นะครับ ทีนี้ เราก็จะประยุกต์ต่อไปได้อีก นะครับว่า มาดูเรื่องพลังงานพลังงานพลังงานศักย์กันบ้าง อ่าเดี๋ยวขอขึ้นค่า K ไว้ก่อนนะ นิวตันเมตรกำลังสองส่วนคูลอมกำลังสองพลังงานพลังงานในหนังสือเราจะใช้ เป็น energy ใช่ไหมเป็นพลังงานศักย์นะครับห้อย P พลังงานศักย์ ทีนี้ตัวพลังงานเนี่ย หน่วยของมันคือ จูล ใช่ไหมครับจูลแต่จูลเนี่ยเป็นชื่อย่อ หน่วยจริงๆของมันคือ นิวตันเมตร นะครับ นิวตันเมตรนะ พอเราเห็นหน่วย นิวตันเมตรพอจะนึกออกไหมว่า พลังงานมันเกิดจากอะไร เกิดจากแรงคูณ ระยะทางใช่ไหมนิวตันนี่เป็นแรงได้ไหม เมตรนี่คือระยะทางใช่ไหม น่ะเห็นไหมทีนี้พอเรามาดูใน เรื่องของไฟฟ้าสถิตเนี่ย เราก็เอามาปรับใช้กับค่า K ได้นะครับ อ่าเรามาดูกัน ไฟฟ้าสถิตนะ เอาหน่วยมาก่อนอ่ะ อ่ะค่า K หน่วยคือนิวตันเมตรกำลังสองส่วน C กำลังสอง แต่เราต้องการเหลือนิวตันเมตรใช่ไหมแปลว่าเราต้องใส่ M ข้างล่างแล้วใส่ C ข้างบนอย่างนี้นะ C ข้างบนก็คือ Q หนึ่ง Q สอง ส่วน R นะ อันนี้ก็จะตัดกัน เหลือนิวตันเมตร ได้ละ สูตรพลังงานเห็นไหมเราแทบจะไม่ต้องจำสูตรให้วุ่นวายเลยเราจำค่า K หน่วยมันแล้วก็ค่าต่างๆในหน่วยของมันแล้วเดี๋ยวเราก็จะแปลงหน่วยมาให้ตรงกันเราก็จะได้สูตร นะครับ อ่ะยังมีอีกตัวหนึ่งคือความจุไฟฟ้าอ่ะ ความจุไฟฟ้านะครับ ความจุไฟฟ้า บังเอิญชื่อย่อมันซ้ำกันนิดหน่อย ความจุไฟฟ้าคือ capacitor นะครับ ก็คือ C แต่มันจะซ้ำกับคูลอม อย่างนั้นพี่ขอห้อย ห้อยเป็น A ไว้ละกันนะครับ ซึ่งตรงนี้จะไม่เหมือนในหนังสือนะ ในหนังสือจะใช้ C เฉยๆนะครับ ความจุไฟฟ้านิยามมันก็คือ อ่า ประจุคูลอมนะครับ ต่อโวลต์นะครับ แล้วก็โวลต์ตะกี้ อ่า เดี๋ยวพี่ยกมาหน่อย โวลต์ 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 โวลต์ตะกี้ หน่วยของมันก็คือ นิวตันเมตรต่อคูลอมนะครับ ฉะนั้นไอความจุไฟฟ้ามันก็จะเลยมีหน่วยอีกแบบหนึ่งเลย ก็คือว่าเอามาแทนค่า นิวตันเมตรต่อคูลอม คูลอมกระโดดขึ้นไปข้างบนก็เป็นคูลอมกำลังสองต่อนิวตันเมตรนะครับ ฉะนั้นหน่วยความจุไฟฟ้ามีสองตัวนะครับ อ่า ทีนี้จะหาความจุไฟฟ้าจากค่า K ได้ไหม ได้นะ เรามาดูค่า K กัน อ่ะ ความจุไฟฟ้า ค่า K คือนิวตันเมตรกำลังสองส่วนคูลอมกำลังสองใช่ไหม อันนี้คูลอมกับนิวตันเมตร เห็นไหมว่ามันกลับหัวกันนะครับ กลับหัวก็แปลว่า K อยู่ข้างล่าง ก็เป็นอย่างนี้ หน่วยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อ่ะ เห็นไหมว่าขาด m ตัวเดียวที่มันยังเกินอยู่ เราเอา m มาคูณข้างบนก็คือระยะ อ่ะ ระยะพี่ใช้เป็น r r หน่วยคือ m m ตัด m หน่วยตรงกันแล้วนะครับ ฉะนั้นสูตรของความจุไฟฟ้าก็หาจากค่า k ได้นะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องต่อไปนะครับ เรื่องแรง อ่ะ มันก็จะมีเรื่องไฟฟ้าสถิตเนี่ย เวลาโจทย์ส่วนใหญ่เขาจะให้คำนวณเกี่ยวกับแรงของประจุนะครับ ก็ส่วนมากก็จะมีประจุตั้งแต่สองตัวขึ้นไปนะครับ อาจจะเป็นบวกลบบวก หรือบวกบวกลบลบอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่นะครับ วิธีการก็คือเราจะต้องคำนวณหาแรงระหว่างประจุนะครับว่าอันนี้แรงไปทางนี้ อันนี้แรงไปทางนี้ แรงสองอันนี้อันไหนมากน้อยกว่ากัน ถ้าอันนี้มากกว่า อันนี้น้อยกว่าประจุลบมันก็จะเคลื่อนไปทางนี้ อะไรประมาณนี้ที่โจทย์จะถามนะครับ ทีนี้พอพูดเรื่องของแรงก็จะมีเรื่องพื้นฐานฟิสิกส์ที่เราจะต้องรู้ก็คือแรงเนี่ยเป็นเวกเตอร์นะครับ แรงเป็นเวกเตอร์ใส่สัญลักษณ์บนหัวให้มันเป็นเวกเตอร์ ทีนี้การคำนวณเวกเตอร์เนี่ยเราจะคำนวณเหมือน สูตรคณิตศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องสามเหลี่ยมนะครับ เพราะเวกเตอร์เนี่ยให้น้องคิดซะว่ามันเป็นเหมือนเส้นนะครับ อย่างสมมุติพี่บอกอ่ะมีเวกเตอร์ตัวหนึ่งนี่ความยาวมันคือขนาด แล้วอันนี้คือทิศทางนะครับ ถามว่ามีเวกเตอร์ตัวหนึ่งเงี้ยกับมีเวกเตอร์อีกตัวหนึ่งอย่างนี้ ถามว่าถ้าเอาสองตัวนี้มารวมกันเนี่ยจะคำนวณยังไงนะครับ ทีนี้คอนเซ็ปต์ง่ายๆคือต้องทำให้มันอยู่ในทิศเดียวกันก่อนมันถึงจะรวมกันได้นะครับ ก็ปกติแล้วเราก็จะแตกเข้าแกน x กับแกน y นะครับ ไอตัวนี้อยู่ในแกนอยู่แล้วไม่ต้องไปยุ่งมัน เอาตัวนี้มาแตกนะครับ อันนี้เป็นมุมธีต้ากี่องศาว่าไปโจทย์จะให้มา ทีนี้จะแตก ถ้าเราจะแตกลงตรงนี้คณิตศาสตร์อะไรครับ ด้านตรงข้าม มุมฉาก ไม่ใช่ ด้านประชิด แล้วก็ด้านตรงข้ามฉาก อันนี้เป็นคอสใช่ไหมอ่ะคอสเซตาอ่ะสมมุติพี่ตั้งชื่อด้านให้ก่อน ด้าน A B C cos เซตามันก็จะเท่ากับ B ส่วน C ใช่ไหมครับ ทีนี้ C C ตัวนี้คือแรง แล้วถามว่าถ้าเราจะแตกแรงมาเส้น B เนี่ย B คืออะไร B มันก็จะเท่ากับแรงอยู่ข้างล่าง ย้ายขึ้นไปคูณข้างบนก็จะเป็น F cos เซตาอ่าแล้วก็จะได้เวกเตอร์ตัวใหม่ เวกเตอร์ B ตัวนี้นะครับ เวกเตอร์ B ตัวนี้ แล้วก็จะคำนวณมาบวกกับเวกเตอร์ตัวนี้ได้ ก็บวกเป็นแบบเส้นตรงไปเลย ก็คืออ่ะสมมุติตั้งชื่อเวกเตอร์ตัวนี้ให้เป็น เอฟ สอง แล้วกัน ก็จะจับ B บวกกับ เอฟ สอง ได้เลย เพราะมันอยู่ในเส้นเดียวกันแล้วนะครับ อันนี้คือเทคนิคการคำนวณนะครับ แล้วก็ ในโจทย์ ทางด้านวิศวะนะครับ วิศวะก็จะมี เป็นพวก คล้ายๆปัญหาชาวนะครับ อย่างเช่นพวก ไฟฟ้าสถิต เกี่ยวกับ สนามแม่เหล็ก นะครับ ที่ สนามแม่เหล็กบน ตัวอะไรสักก้อนหนึ่งนะครับ สมมุติว่าถ้าเขาสมมุติว่าไอ้ก้อนเนี้ยมันเป็นก้อนสนามแม่เหล็ก เขาจะถามว่า เอ๊ะ ตรงไหนที่มี ค่าสนามแม่เหล็กสูงที่สุด นะครับ คือโดยหลักการแล้วเนี่ย สนามแม่เหล็กจะเกิดที่ผิว นะครับ ผิวเท่านั้น นะครับ ฉะนั้นตรงผิวเนี่ย ค่าสนามแม่เหล็กจะสูงที่สุด ส่วนตรงข้างในเนี่ย ค่าสนามแม่เหล็กจะเป็นศูนย์ นะครับ นอกเหนือจากนั้นถ้าจะคำนวณแรง คำนวณแรงก็จะคำนวณ จาก คือถ้าไอ้ตัวเนี้ยมัน มันใหญ่มากๆอะนะ ก็จะคำนวณตรงผิวนี้ เป็นแรงจากประจุตรงผิวนี้ แต่ถ้ามันเล็กมากๆ คืออย่างประจุเนี่ย เราถือว่ามันเล็กมากๆ เราคำนวณจากจุดศูนย์กลางมาเลย เราตัดค่าตรงนี้ทิ้ง คือปัดเศษทิ้งนะครับ เพราะเวลาทำข้อสอบจริงๆเนี่ย เศษเล็กเศษน้อย ปัดทิ้งหมดนะครับ ถ้าไม่ปัดเนี่ยมันจะไม่ตรงกับช้อยนะ <laughs> แล้วก็ ในเรื่องของ ประจุไฟฟ้าก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งคือการเหนี่ยวนำ นะครับ การเหนี่ยวนำ คอนเซปต์ของการ เหนี่ยวนำการถ่ายเทประจุก็คือว่า มันเป็นเรื่องของกฎทรงพลังงานนะฮะ ก็คือ สมมุติว่าเรามีวัตถุชิ้นหนึ่งที่มีประจุ อยู่ พอประมาณ อ่ะ สมมุติมี สี่ ห้า หก ประจุ กับวัตถุอีกชิ้นหนึ่งมีประจุอยู่ สอง ประจุ เราเอาสองอันนี้มาแตะกัน นะครับ ตามคอนเซปต์เนี่ย ตัวประจุเนี่ย มันก็จะเกลี่ยตัวเอง นะครับ ก็คือพอมันมาแตะกันปุ๊บ ประจุมันก็จะกระจาย ครับ ให้สม่ำเสมอกันทั้งสองตัว อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้า ถ้าเป็นสูตรมันก็จะคือ อ่า เป็นกฎทรงพลังงานก็คือ ซิกมา Q ก่อน เท่ากับซิกมา Q หลัง คือประจุก่อนและหลังเนี่ย มันต้องเท่ากันเสมอ นะครับ เพราะประจุมันไม่ได้หายไปไหน มันแค่ถ่ายเทจากก้อนหนึ่งไปก้อนหนึ่ง ฉะนั้นสูตรคำนวณก็จะประมาณนี้ นะครับ เอาละอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ขอจบเรื่องแรกก่อน ก็คือเรื่องไฟฟ้าสถิตกับเทคนิคนะครับ ย้ำให้อีกทีนะครับว่าเทคนิคการจำนะครับ หลักๆเลยคือจำค่า K และหน่วยนะครับ ส่วนค่าที่เหลือก็คือจำหน่วยมัน เราต้องรู้ว่าอ่าหน่วยแรงคือนิวตันใช่ไหมฮะ แล้วเราเดี๋ยวเราก็จะนึกออกเองว่าเราเราจะประกอบร่างมันยังไงให้ออกมาเป็นสูตรเพื่อจะตัดหน่วยให้เหลือนิวตันนะครับ หน่วยพวกนี้นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคที่ให้น้องๆลองไปทบทวนกับบทเรียนดูนะครับ แล้วลองฝึกทำโจทย์ดู แล้วก็สำคัญเลยคือเวลาทำโจทย์เนี่ยพยายามเขียนหน่วยให้ชินนะครับ แล้วพอเราเขียนบ่อยๆชินกับหน่วยเนี่ย เราแทบไม่ต้องจำสูตรเลยนะครับ คือเราจำค่า K ตัวเดียวแล้วเดี๋ยว พอที่เหลือเนี่ย มันจะปิ้งขึ้นมาเอง อ้อ เราเห็นหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วอยากได้ อยากได้โวลต์ที่เป็นหน้าตาอย่างนี้ เราก็จะพอนึกออกขึ้นมาเองเลยว่าเราจะต้องจัดสูตรยังไง ใส่ K ใส่ค่าอะไรมาคูณเพื่อให้ได้คำตอบออกมานะครับ อันนี้ก็หวังว่าจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้น้องๆทำข้อสอบได้ดีนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวพี่จะหาเรื่องมาสอนน้องๆอีกเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็มาสอบถามกันได้นะครับ ที่ Facebook Dek-Keng ดอทคอม นะครับนะครับ หรือที่ wedsite เด็กเก่ง ดอทคอม นะครับ มีพี่ๆทีมงานคอยเฝ้าเฟซอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทัก ทักมาได้นะครับ ถ้า ถ้าพี่ๆนอนอยู่ก็ ก็เดี๋ยวตื่นเช้ามาเจอคำถามก็จะรีบตอบกลับไปนะครับ ยังไงคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนละกันนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรอยากให้ทำคลิปเรื่องไหนเพิ่มเติมก็แจ้งมาได้นะครับ แต่อาจจะช้านิดนึงนะครับ เพราะพี่ต้องรวบรวมข้อมูลแล้วก็จะพยายามจัดทำให้ให้มันเป็นสรุปสั้นๆ แล้วก็ให้น้องเอาไปใช้ประโยชน์ได้มากที่สุด โอเคครับ